สวัสดีครับ วันนี้เราก็ซื้อของเล่นมาชุดหนึ่งครับ เป็นโมเดลสวนสัตว์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสวนสัตว์กันให้ดูนะครับน้องๆนี่ครับ ซื้อมากล่องหนึ่งครับนี่ครับโอ้โหดูนะครับน้องๆว่าเออมันจะจัดสวนยังไงได้บ้างครับนี่ครับ เริ่มต้นครับ มีถาดนะครับ อันนี้เอาไว้ใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่ไดโนเสาร์นะครับน้องๆนี่ไข่ไดโนเสาร์โอ้นี่ครับน้องๆใส่ไข่ไดโนเสาร์นะครับแล้วเราก็โอ้มีมีต้นไม้เนี่ยนี่ครับไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ตัวเล็กๆครับโอ้โอ้เพียบเลย นี่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวเล็กนะครับน้องๆนี่มีบ่อน้ำด้วยครับ เป็นไง เหมือนจริงไหมนี่เป็นบ่อน้ำไหมมีบ่อน้ำมี มีบ้านด้วยนะครับน้องๆนี่ดูสิอ๋อมีบ้านอยู่ อันนี้ก็จะเป็นรั้วนะครับทำรั้วด้วย เป็นรั้ว นี่นะครับรั้วนะครับน้องๆรั้วอืมมีรั้วด้วย นี่มีเด็กด้วย เด็กน้อย ดูว่าเด็กน้อยจะโดนไดโนเสาร์กินหรือเปล่าครับดูเจ้าตัวนี้สิ เจ้าทีเล็กตัวนี้สิ น่ารักเชียว โอ้โอ้มีเก้าอี้ด้วยน้องๆดูสิ สวยไหมเก้าอี้จิ๋วเนี่ย สวยงามอืมมีดินน้ำมันด้วยเนี่ย ดินน้ำมันเป็นดินนะครับโอ้ตะปุบตะปุบดูสิน้อง พี่พี่จัดสวนแล้วสวนให้สวนสัตว์ให้ไดโนเสาร์อยู่เนี่ย เป็นไงสวยงามไหมโอ้สุดยอดมีไข่ไดโนเสาร์มีรั้วมีบ้านด้วย แล้วก็ไดโนเสาร์ตัวจิ๋วก็จะมาบุกตามบ้านนี่เป็นไงล่ะ สวยงามไปเลยนะครับ นี่ยังมีอีกเยอะที่ยังไม่ได้เอามาใส่ในสวนนะครับ วันนี้ก็จะจัดประมาณนี้ก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวพี่จะจัดให้ดูอีกนะครับน้องๆวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับน้องๆ